คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอใน
โอ๊ย
ทำไมนั้นนัดเดินหมุนขนาดนั้นนะคะ ว่านะ
ค่ะ
ทำไมก้าวทีละสองก้าวล่ะคะแบบนี้มันไม่ปลอดภัยต้องก้าวทีละหนึ่งก้าวลินทำให้ดู อู้ อู้อู้ อู้โอ้
คุณลิง เล่นมันสามขั้นแล้วค่ะสามเก้า
ลินก็ว่าแล้วกันนะ
คุณลิงคะเมื่อไหร่จะถึงสักทีอะคะ
ใกล้แล้วครับนันัทใกล้แล้ว ว้าว มาค่ะนันัท
ขอบคุณนะคะคุณลิงไปค่ะ คุณป้อง
ครับมาแล้วครับ โอ้ย คุณคุณคุณโอ้โห นานัท นี่ ดื่มกันไปกี่ขวดครับเนี่ย
อุ้ยอย่าว่าเป็นขวดสิคะแค่แก้วเดียวเองค่ะ <laughs> เทตลอด
ครับเออไหวไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับนานัทนานัทครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อะไรคะ
นานัทจะไปไหนครับ
ก็ไปนอนสิคะ
ห้องนานัทอยู่ข้างนอกครับนี่ห้องนอนของคุณลิน
เอ้า ขอโทษนะคะ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับ
ไหนค่ะสวัสดี
เดี๋ยวครับนานัท
อะไรคะ
นานัทจะไปไหนครับนั่นมันห้องน้ำนู่นครับประตู
เราต้องออกประตูก็ไปห้องนอน
ใช่ใช่ใช่ ครับครับสวัสดีครับนานัทครับ
<laughs> ฝันดีนะคะ
ครับครับผม
<laughs> ค่ะประตู
ผมคิดว่าคุณหลับแล้วซะอีก จ้องผมทำไม
ฉันฝันอยู่ใช่ไหมคุณ ดีเลยที่อยู่ในความฝัน ฉันมีหลายอย่างมากเลยที่ฉันอยากบอกคุณอะ แต่ว่าฉันไม่กล้าพูด คุณรู้ไหมอะ คุณเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่ฉันเคยเจอมาเลยอะ คุณจริงใจกับฉัน คุณไม่เคยโกหกฉันอะ ตั้งแต่เล็กจนโตนะ ไม่เคยมีใครสักคนที่จะอยู่เคียงข้างฉัน เป็นกำลังใจให้ฉัน support ฉันเหมือนกันกับคุณนะ คุณรู้ไหม คุณทำให้ฉันเคยชินกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วรู้หรือเปล่าอ่ะ แบบเนี้ย ฉันจะขาดคุณไปได้ยังไงอะคุณปกป้อง คุณต้องรับผิดชอบชีวิตฉันแล้วนะ คุณต้องรับผิดชอบชีวิตฉันแล้วนะคุณปกป้อง อืม
เออคุณคุณลิน
อืม
คุณทำอะไรของคุณ
ทำไมอ่ะ นี่มันอยู่ในฝัน ฉันทำอะไรก็ได้
โอ๊ยคุณ คุณ
ฉันจะทำอะไรก็ได้ ทำอะไร
อ้าวคุณ คุณ คุณ
เออ
คุณลิน มีสติหน่อยสิคุณ ตื่นตื่นมันไม่ใช่ความฝันคุณนี่มันคือความจริง
ฉันจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ความจริงซะหน่อย
ไม่คุณลินไม่มันมันต้องไม่ใช่แบบนี้คุณลินมันไม่ใช่แบบนี้คุณลินื
อ ม
คุณลินคุณลิน คุณลินนี่มันไม่ใช่ความฝันนะคุณคุณตื่นได้แล้วคุณ อะไรเนี่ยคุณคุณตื่นคุณ คุณ คุณลินสตินะคุณ เฮ้ย เฮ้ย
นายปกป้องเปิดประตูก่อนเปิด
นี่มันอะไรกัน
เปิด ก่อน ฮัลโหล บ้า ดีนะเนี่ย ที่เป็นแค่ความฝัน คุณ
ฮะว่าไงคุณ
เมื่อคืนฉันกลับห้องมาได้ยังไงอ่ะ
ก็
ฉันจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
นัดมาส่งไงนัดมาส่งคุณ
มานัดมาส่ง ไม่เอาปกคอลงเหรอ
ก็ แฟชั่นไงคุณ
แฟชั่นอะไรของคุณ
เดี๋ยวคุณ
อะไร
แบบนี้มันก็เท่แล้วผมว่ามันดูดีนะโดดเด่นดี
ไม่ดูโดดเด่นเลยหรอกคุณเอาลงตลกแล้วเราเนี่ย
คุณ โอ้ยคุณ คุณเฮ้ย
บ้า ใช่ใช่ไหม เรื่องจริงเหรอ ไม่ไม่ได้ฝันใช่ปะ
ครับ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ นี่ด้วย คุณลิน ลินใจเย็นนะคุณลินคุณลินคุณลิน
คุณรู้ไหม
คือเธอใช่ไหม
คุณทำให้ฉันเคยชินกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วรู้หรือเปล่าอ่ะ
ให้ได้เจอในวันที่ฝนโรยลงมา ฟ้าเป็นใจ
แบบเนี้ย
หอบละอองรักมา
ฉันจะขาดคุณไปได้ยังไงอะคุณปกป้อง
หรือพรหมลิขิตถูกซ่อน
คุณต้องรับผิดชอบชีวิตฉันแล้วนะ
ที่เราได้พบ
คุณต้องรับผิดชอบชีวิตฉันแล้วนะคุณปกป้อง อืม
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรโชคชะตาหรือฟ้าตั้งใจ ที่ทำให้ฉันได้พบกับเธอ
ฉันจะสู้หน้าเขาได้ยังไงเนี่ย
นี้ โชคร้ายจะกลายเป็นดี ท่ามกลางสายฝนที่ มี แต่พรหมลิขิตก็พาให้เรามาพบกัน
ฟ้าผ่าดังเปี้ยงฉันเห็นเธอวิ่งมาหลบฝนแบบที่ไม่อาจเลี่ยง ความบังเอิญที่ทำให้ใจของฉันมันแอบเดี้ยงอ่อรักเธอหมดเกลี้ยง ทั้งที่ความสัมพันธ์ของเรามันเร็วเกินไปจนยังไม่มีชื่อไว้เอ่ยเรียกอ่ะเลยหากคืนนี้ตัวเธอคือสายฝนฉันพร้อมจะ
ใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา
ส่งลงมาให้เธอ
ให้